ของพระ มีสามคำ ศัตรูที่มาเหนือศัตรู คือศัตรูที่มาในร่างของ ของมิตร โจรที่มาเหนือโจร คือโจรที่มาในคราบของนักบุญ ทุกข์ที่มาเหนือทุกข์คือทุกข์ที่มาใน มาตรของร่างของโลกียสุข สามคำนะวันนี้ให้สามคำ มาดู โจรที่มาเหนือโจรคือโจรที่มาใน คราบของนักบุญ เพราะการทำบุญมันต้องต่อสู้กับกิเลส สมมติว่าเราจะทำบุญถวาย สักร้อยหรือพัน ถ้าเรารับแล้วเราไปคิดว่า เออ เดี๋ยวออกพรรษาก่อนเถอะจึงจะถวายสักพัน มาคิดดูว่าโอ้พันหนึ่งก็มาก ตัวตัดรอนเนี่ยมันจะมาปล้นบุญเรา โอ้ร้อยพันหนึ่งก็มาก เอาเหลือห้าร้อยพอใช่ไหม เอาเหลือห้าร้อยพอ พอใกล้จะออกพรรษาโอ้โหห้าร้อยมันก็มาก เอาสักสามร้อยก็พอ เห็นไหม โจรที่มาเหนือโจรคือโจรที่มาในคราบของนักบุญ มันมาปล้นเอาบุญ ก็ได้แก่อะไรมัจฉริยะ เวลาเลือกของจะเอาไปถวายพระ ไปเจอ ขนมที่มันน่าจะอร่อยอันนี้เก็บไว้ก่อนเอาไว้กินว่างั้น อันนี้ไปเจอขนมที่มันรสชาติไม่ค่อยอันอันนี้เอาไปทำบุญก่อน <laughs> เห็นไหม มันอะไรมาปล้นเรา มัจฉริยะคือความตระหนี่ ความตระหนี่เนี่ย ไปไปอบายภูมินะ ความตระหนี่ทีเหนียวนะไม่ได้ไปสุคติโลกสวรรค์ ความตระหนี่ อาวาสมัจฉริยะตระหนี่ที่อยู่ที่อาศัย นี่มีนะไปขออยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาไม่ให้ เขากลัว กลัวจะเสียของ เขาเลยไม่ให้ที่พักที่อาศัยนี่ไม่ใช่เป็นวัดก็เหมือนกันเป็นบ้านก็เหมือนกัน เป็นที่ไร่ที่สวนที่นาก็เหมือนกันอาวาสมัจฉริยะตนีที่อยู่ อาวาสมัจฉริยะ สองกุลมัจฉริยะ ไม่อยากให้คนอื่นมารู้จักญาติพี่น้องของตัวเองนี่ตนีตระกูล สามวันนะมัจฉริยะไอ้พวกนี้มันพวกโน้นมันพวกเราเนี่ยตนีพวกพ้องเรียกว่าวันนะมัจฉริยะ สี่ลาภมัจฉริยะตรณี ตนีลาภธุรกิจการงาน ไม่อยากให้พวกนี้มาทำงานร่วมสมาคมแม้แต่งานข้าราชการ เราก็ไม่อยากให้มาร่วม และข้อสุดท้าย ธรรมมัจฉริยะไอ้พวกนี้อย่าไปสอนให้มันเข้าใจมากไปเดี๋ยวจะเก่งกว่าเราเห็นไหม นั่น เพราะฉะนั้นโจรที่มาเหนือโจรคือโจรที่มาในคราบของนักบุญ อย่าลืมนะพวกเรา บางทีความชั่วมันจะมาปล้นความดีของเราตีละครั้งแก้ง ตีละครั้งเป็นสัญญาณ บ่งบอกให้มานั่งสวดมนต์เจริญภาวนาขอพลิกซ้ายสักหน่อยระวังให้ดี พอพลิกซ้ายแล้วมันหลับดีนะตอนนั้น หลับไปสักหน่อยหลับไปเลยฮะ นั่น นั่นโจรมาปล้นความดีเขาเรียกว่าโจรที่มาเหนือโจรคือโจรที่มาในคราบของนักบุญ ได้แก่ความขี้เกียจขี้คลานหรือมัจฉริยธรรมนั่นเอง เอาข้อสอง อันนี้คำพูดของพระเถระท่านว่าไว้ ท่านบอกว่าศัตรูที่มาเหนือศัตรูคือศัตรูที่มาในร่างของมิตรเป็นยังไง ปวดหลังนะเดี๋ยวโอ้ยอาจารย์ท่านจะมาหา ไม่ไหวแล้วปวดหลัง เดี๋ยวอย่าไปนั่งเดี๋ยว ไข้ไม่สบายแน่ นะมาในร่างของมิตรนะบอกดีนะ สวดมนต์อย่าไปสวดนานเดี๋ยวหลอดหลอดเสียงมันจะเสีย บางทีมานั่งสมาธินั่งไม่ได้นานไปเดี๋ยวลูกสะบ้าหัวเข่ามันจะเสีย เดี๋ยวไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ นั่งนานไม่ได้ไปได้เป็นโรคเหน็บชาต่อไปเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมันบอกหมดนะ อย่าไปฟังเทศด็อกเตอร์มหาทองรัตน์ไปเดี๋ยวพูดนานเกินเนี่ย มันเป็นมิตรอ่ะมันบอกก็มันไอ้มิตรอ่ะคือ มันมิตรไม่ใช่มิตรดีมันมิตรชั่วนะฮะ นั่นเขาเรียกว่าไอ้ความความที่จิตของเราเนี่ยมันมันแพ้ตัวเอง จะไปเจริญวิปัสสนาไม่ไปหรอก นะเอาแค่ศีลก็พอวัดเราอะ จะไปนั่งสมาธิจะไปเจริญภาวนาก็ไม่เหมาะหรอก นะเห็นไหมมันบอกเรียบร้อยหมดเลยแนะนำ อย่าไปฟังเทศเลยมหาบุญช่วยนะ ก็เทศทางวิทยุไม่ใช่จะไปนิพพานไม่ได้ว่าไปอีกนะ รู้ดีด้วย นั่นมันมันแนะนำมันเป็นมิตรจะไปเจริญวิปัสสนายุคนี้พระพุทธเจ้านิพพานนะไปนิพพานไม่ได้หรอกบางทีมันแนะนำดีด้วย นั่นแหละศัตรูที่มาเหนือศัตรูคือศัตรูที่มาในร่างของมิตร เป็นคนหวังดีตลอด แต่ข้อสุดท้ายว่า ทุกข์ที่มาเหนือทุกข์คือทุกข์ที่มาในร่างของโลกียสุขอันนี้ประเด็นสำคัญคนหลงโลกนะคนหลงโลก มองไม่เห็นธรรมะ อยู่ในโลกใบนี้มืดบอดแม้พระอาทิตย์จะขึ้นหลายดวง แต่เขาก็มองไม่เห็นความดีมองไม่เห็นความชั่ว เมื่อมองไม่เห็นดีไม่เห็นชั่วเขาก็เลยไม่ทำดี คนประเภทอย่างนี้เป็นคนดีสี่โมงเย็นเคยได้ยินไหม ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเข้าวัดฟังธรรมตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยใส่บาตรแต่เวลาตายไปเขาอ่านรายชื่อรายนามไปยังไงคนนี้เป็นคนดีมีศีลมีธรรมจิตใจโอบอ้อมอารี แต่ตอนเป็นๆมันไม่บอกนะไปทะเลาะกับเจ้าอาวาสมันไปขอมะม่วงเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสมาให้มันด่าเจ้าอาวาส คนดีสี่โมงเย็นอย่าเป็นนะพวกเรา เพราะฉะนั้นที่บอกว่าทุกข์ที่มาเหนือทุกข์คือทุกข์ที่อิงอาศัย โลกียสุขหลงโลกนั่นเอง ไม่รู้จักทำความดี ไม่สร้างบุญใหม่เสวยบุญเก่าพวกนี้รอดีอย่างเดียวไม่ทำดีรอดีเหมือนคติธรรมที่บอกว่าอยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากแต่ไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเลยท่านว่า คนที่มาเข้าใจหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนสอนให้ละสอนให้วาง ละยังไงวางยังไง สอนให้เข้าใจความจริง ว่าโลกใบนี้เป็นสิ่งที่เราอิงอาศัยไม่ใช่สรณะที่พึ่งของเรา เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราอิงอาศัยวันหนึ่งข้างหน้าเราจำเป็นต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวง ในพุทธพจน์บทบาลีข้อนี้ก็บอกว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสยะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงยึดถืออะไรไม่ได้จำเป็นต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวง แต่ตัวตัณหามานะทิฏฐิมันฝังอยู่ในจิตใจของเราเนี่ย อายุมากแล้วใช่ไหมแม่ชีตอนนี้ เริ่มมากนะ กิเลสกิเลสมันลดลงหรือเปล่าเนี่ย กิเลสมันลดลงตามกิเลสหรือตามอายุหรือเปล่า หรืออยากจะถูกเลขกับเขาอยู่ เนี่ย คนเจ็ดสิบแปดสิบยังคิดหวังร่ำหวังรวยนะ จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นมัน มันไปไม่ได้ มันอาศัยในโลกนี้แหละ มีเศรษฐีคนไหนบ้างที่เกิดมาแล้วหอบทรัพย์สมบัติไปสู่ปรโลกบ้างไม่มีเลย พระเจ้าจักรพรรดิเกิดมากี่องค์พระเจ้าแผ่นดินเกิดมากี่องค์ ต่อสู้ทำสงครามแย่งอำนาจวาสนาแย่งที่หากินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจการบริหารการปกครอง บั้นปลายชีวิตแบมือออกบอกให้ชาวโลกรู้ว่าเขาไม่ได้เอาอะไรไปเลย นี่คือเราต้องมองนะมองคนหลงโลก คนหลงโลกก็ทุกข์ที่มาเหนือทุกข์คือคนที่หลงโลกเนี่ยคำว่าทุกข์ที่มาเหนือทุกข์ คือทุกข์ที่อิงอาศัยร่างของโลกิยสุข เรานึกว่าจะอาศัยโลกใบนี้ให้นิรันดร เหมือนพระเจ้าชา พระเจ้าชาอยู่ที่ประเทศอิหร่านดูที่ มีบ่อน้ำมัน มีเงินมีทองมากที่สุดในโลก ขนาดโถส้วม เขาเรียกว่าขอบเตียงเนี่ยคลิปทองคำเลย ขนาดนั้น เวลาถูกปฏิวัติโดยโคเมนี สรุปแล้วทรัพย์สมบัติเหล่านั้นพระเจ้าชา เอาไปไม่ได้สักบาทตายแล้ว หรือพระเจ้าจักรพรรดิที่เกิดมาในโลก เวลาท่านใส่ฉลองพระบาทแล้วเหาะไปในอากาศเหมือนกับฝูงหงส์ แต่ในที่สุดพอสิ้นอายุไขพระเจ้าจักรพรรดิก็ละสิ่งเหล่านี้ไป คนที่มองไม่เห็นธรรมะ เหมือนที่พระพุทธเจ้าอุปมาแผ่นดินความโลภโมโทสันของพระเทวทัต ไม่อิ่มไม่พอใจเขาบอกว่าแม้จะให้แผ่นดิน เป็นทองคำทั้งหมด ก็ไม่สามารถยังความพอใจยินดีในทองคำนั้นได้ ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะตัวตัณหานี่ท่านบอกว่าอติติกาโม มันไม่รู้จักอิ่ม อติติกาโมคือกินไม่อิ่มเหมือนน้ำในทะเลมันไม่รู้จักเต็ม น้ำเจ้าพระยาว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลมันก็ยังมีเวลาขึ้นเวลาลงแต่กิเลสของคนเนี่ยนะ เจ็ดสิบแปดสิบมันยังปิ้งอยู่นะกิเลสเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอติติกาโมอูนะตีโตท่านว่า พร่องอยู่หนึ่งนิดเพราะฉะนั้นผู้เห็นโทษเห็นภัย ในการเกิดเนี่ยเราเกิดมามาบวชชีบวชพราหมณ์มาปฏิบัติธรรม ไม่มีอะไรนะ กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนเหมือนท่านพระอาจารย์ด็อกเตอร์ทองรัตน์ได้พูดนะชีวิตของสัตว์โลกมีสามกินกามกลัวตายเท่านั้น บั้นปลายชีวิตไม่มีอะไร แต่ที่เรามาเข้าสู่ในร่มผ้า กาสาวพัสในพระบวรและพุทธศาสนา มองสาระแห่งชีวิตเราจะเอาอะไร เกิดมาแล้วก็แก่เหมือนกัน อาจารย์พูดทางธรรมะอยู่เสมอว่าอายุที่เราได้ คือความสูญเสียไปแห่งชีวิตของเรา เนี่ยพวกเราอายุมากขึ้นทุกคน เหมือนกับพระอาทิตย์ที่บ่ายคล้อยที่จะไปทางทิศตะวันตกพร้อมที่จะลับไป ไม่สามารถที่จะย้อนกลับเงินทองสูญไปยังหาใหม่มาทดแทนได้ แต่วันเวลาที่ผ่านไปมันไม่เหลือเลยสามารถทดแทนได้นะ ท่านก็พูดเป็นคติธรรมฝากให้คิดว่า อันเงินทองหล่นหายย้อนไปหา ยังมีค่าหวังพบประสบสม วันเวลาผ่านไปอย่าปรารมจะนิยมย้อนหลังอย่าหวังเลยท่านว่า เพราะฉะนั้นชีวิตนี้มันไม่มีอะไร ภาษาบาลีที่พระพุทธเจ้าแสดงว่าอัตตา อัตตาเนี่ยแปลว่าตน ตนนี่มีสองส่วนส่วนกายกับส่วนใจ ถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามเนี่ยเขาเรียกวิภาคศาสตร์ เห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันก็เลยถอนอัตตา เมื่อถอนอัตตามันก็เกิดสุญญตา แปลว่าว่างเปล่าจากคำว่าตัวเราของเรา ถ้าเรามองเห็นว่ามันว่างว่างเปล่าจากตัวเราของเราเอาละใครนั่งอยู่กายนั่ง ที่นั่งคือกายนั่งไม่ใช่เรานั่ง และอะไรรู้ถ้าไม่ใช่เราจิตรู้เห็นไหม มันแยกกายแยกจิตเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามนั่งเวลานั่งถ้าไม่มีเราแล้วใครทุกข์ กายทุกข์ และอะไรรู้จิตรู้นี่มันแยก เมื่อแยกแล้วมันถอนอัตตาเมื่อถอนอัตตามันก็เกิดสุญญตา ใจมันก็เลยละใจมันไม่วางเพราะฉะนั้นคน เห็นโทษเห็นภัยในสังสารวัฏจึงไม่มีคำว่า ผิดหวัง เพราะสิ่งทั้งหลายในโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าเราไปจมอยู่ในอดีตมันก็มีแต่ความผิดหวัง ถ้าเราไปวาด ฝันวิมานในอากาศหวังลมลมแรงแรงในอนาคต ความหวังความผิดหวังมันจะตามมา แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันดูความ เปลี่ยนแปลงดูความเกิดดับของรูปของนามเนี่ย ดูความเกิดดับดูความเป็นไปของรูปและนามมันไม่มีอะไรนะ จิตพอใจเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง พอใจนะภาษาบาลีสราคังจิตตัง จิตตันติลาปชานาติจิตมีความพอใจก็ให้รู้ด้วยว่ามันเป็นนามธรรม แต่เวลาพอใจที่ไรเป็นเราพอใจนี่อัตตาเกิดแล้วไปเอาจิตไปความพอใจเป็นเรา แต่เมื่อจิตพอใจไปรู้ว่าเราพอใจสะโมหะจิตตังจิตโมมีโมหะ ก็ให้รู้ด้วย ไอ้ที่บอกว่าเราพอใจไม่ใช่นะคือไปเอาความพอใจเอาจิตนั่นนะว่าเป็นเราพอใจ อันที่จริงความพอใจเป็นโลภะแต่ไปเอาความพอใจมาเป็นเราพอใจนี่เป็นโมหะ เป็นนามธรรม มันเป็นคนละขณะกัน เวลาไม่พอใจก็เป็นโทสะสะโทสะจิตตังจิตตันติปชานาติจิตไม่พอใจก็ให้รู้ว่ามันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง เวลาจิตไม่พอใจเป็นเราไม่พอใจแม่ สั่งเอากาแฟเย็นมันเอากาแฟร้อนมาให้ ใครไม่พอใจ เราไม่พอใจนั่นคือโมหะนะโมหะ มานั่งปฏิบัติแม่ว่าเราจะให้มันสงบ มันฟุ้งฟุ้งนะมันเป็นนามธรรม เป็นอุทธัจจะกุกุจจะนะมันฟุ้งมันเป็นนามธรรม แต่เวลาฟุ้งทีไรเป็นเราฟุ้งเนี่ยถ้าฟุ้งเป็นอุทธัจจะกุกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญแต่ถ้าไปเอาความฟุ้งมาเป็นเราเป็นโมหะนี่เป็นนามธรรม ให้เราสังเกตถ้าเรา เข้าใจเรื่องของสภาพความจริงของนามธรรมและรูปธรรมเนี่ยเราจะอยู่ในโลกใบนี้ มันจะไม่มีคำว่าหวัง เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกใบนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นแต่สภาวะของรูปสภาวะของนามนี่ฝากต้อนรับปฏิสันถานพวกเราที่มาพักปฏิบัติธรรมในค่ำคืนนี้นะจบนะ